สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Por Practice นะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับ มาตะลุยงานเทศกาลกำโลนครั้งที่ สาม นะครับกำโลน Festival ที่ คีรีวงศ์ลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับครึ้มๆเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ได้ดูวิว น้ำลำธารนะครับ แล้วก็ เจอผู้คนหลากหลายมากมายนะครับ กับเทศกาลนี้นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับที่ลานสกานะครับ คีรีวงศ์นะฮะก็สามารถมาจอยกันได้เลยนะครับ ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่สามแล้วที่ผมได้มางานนี้นะครับ ก็มาทุกปีนะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ ว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในงานนะครับ มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ รวมไปถึงจำนวนของ ผู้มา ท่องเที่ยวงานเทศกาลนี้ก็เป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูแต่ละร้านกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้างน่ากินขนาดไหนนะครับ ร้านนี้นะก็จะเป็นทาโกยากินะครับ ทอดสดๆร้อนๆเลยนะครับ มีทั้ง ไก่ ชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มชีสด้วยนะฮะ ถัดมานะก็จะเป็นร้าน ขนมสอดไส้นะครับ มีหลายไส้ให้เราเลือกเลยนะฮะ จะมีไส้ข้าวโพดไส้สังขยานะครับ ไส้ฝอยทองนะครับ ไส้มะพร้าว ครับ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้น เนื้อลูกชิ้นหมูปิ้งนะครับ อ่าก็จะปิ้งสดๆร้อนๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับโหเห็นแล้วก็น้ำลายไหลมาละครับท่านผู้ชม อ่ามีเนื้อล้วนๆหมูล้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่ เด็กๆชอบกินนะครับไมโลนะฮะอนุบาลยี่สิบเก้าบาทประถมสามสิบเก้ามัธยมสี่สิบเก้าบาทนะครับ ตามไซส์เลยนะฮะ ไฮไลท์ก็คือร้านนี้นะครับ เป็นร้านยำนะครับ มีทั้งยำยกร้าน ยำรวมมิตร ยำมาม่า ยำกุ้งสด มีหลายยำให้เราเลือกนะฮะ ต่อคนต่อคิวกันมากเลยนะครับ ผมก็เลือกซื้อยำมาม่านะครับ ไว้นั่งกินชิวๆริมลำธารนะครับ เดี๋ยวรอคิวกันก่อน ข้างหน้าก็จะเป็นลานเวทีนะครับ ไว้จัดการแสดงมีทั้งนักร้อง นักแสดงรับเชิญแต่ละวันจะไม่ซ้ำหน้ากันนะครับ วันนี้ก็ได้ข่าวว่าจะมีบาวีนะครับ ขึ้นมาร้องเพลง entertain ให้กับ ชาวลานสกานะครับ ได้รับชมกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลานะครับ ก็เดินไปไปมาๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงช่วงค่ำๆนะครับ ก็สามารถ มาชมนั่งฟังทั้งหน้าเวทีแล้วก็ข้างเวทีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลานกว้างๆฝั่งนู้นดีกว่านะครับ แสงสีก็สวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินลงมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ แสงสวยไหมล่ะครับท่านผู้ชม ถ้ากลางคืนเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เย็นๆค่ำๆนะครับ กับผู้คนแล้วก็ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับ ว่ามันอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ ก็ขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับ ที่ จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ กำโลน Festival นะครับ สรรศิลป์ถิ่นใต้นะครับ ครั้งที่สามนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เขาก็จะสร้างสะพานให้เราเดินข้าม ลำธารไปนะครับ สะพานก็เป็นสะพานไม้นะครับ เขาบอกว่าห้ามขยมนะครับ ให้เดินเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะตกน้ำลงไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ที่ปักหลักนะครับ นั่งกินอาหารที่ซื้อมาแล้วนะครับ เป็นซุ้ม อ่า สี เอ่อ ปูนระบายสีปูนปลาสเตอร์นะครับ แล้วก็ระบายไปแล้วก็นั่งชมวิวธรรมชาติไป แล้วก็นั่งกินอาหารได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นเวลาเกือบเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศก็ยังครึกครื้นนะครับ แล้วก็ไม่มีฝนตกนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ อยากให้ผู้ชมได้ เอ่อ มาสักครั้งหนึ่งนะครับ ปีหน้าก็อาจจะจัดขึ้นอีกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็ลองชิม อ่า ลูกชิ้นเนื้อก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห หิวตามไหมล่ะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น เอ่อ ไส้กรอกชีสนะครับ กรอบด้วยนะครับผม ชีสเยิ้มๆนะครับ
ทำไมกูไม่เอาต้องจิ๋วกูสีแดงวะได้
อันนี้ก็เป็นยำมาม่าที่ผมซื้อมานะครับ ต่อแถวก็ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
เอ้าป้าเอาสีน้ำเงินผสม ไม่สีดำผสม เส้นใจนั้นมันมันไม่หมดสีมึงล้างให้มันหมดหมดเออ ไม่จานสีอะมันเป็นจานสีมันดำมาก่อน สีดำผสมไม่ได้ใช้ นี่มันเป็นแค่
เอาละครับ เมื่อกินเสร็จแล้วก็กลับกันดีกว่านะครับ ดู บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ รถที่เข้ามาเนี่ยเยอะกว่ารถที่ออกไปอีกนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ โชคดีที่ผมได้เอ่อออกมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะรถติดอีกยาวนะครับ เอาละครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ